เทพธิดาฟีนิกซ์ข้ามาก่อนเจ้านะ เจ้าจะแย่งข้าแบบนี้เหรอ ลูกแกะตัวนี้คือสิ่งที่นายน้อยคนนี้เห็นเป็นครั้งแรก
ถ้าอย่างนั้นข้าก็ไม่สนใจ แบ่งกันคนละตัวแล้วกัน
แล้วแต่เจ้ารู้ว่าใคร จะได้เนื้อแกะตัวนั้นก่อน โถ่ไว้พวกเจ้าคิดว่าข้าเป็นตัวประกอบแล้วอยากทำอะไรก็ได้เหรอ ตัวประกอบแบบข้าก็มีบทอยู่นะเว้ย เปรียบเทียบกับข้าเป็นเนื้อแกะได้ยังไงกัน เข้ามาได้แล้ว บุตรแห่งเทพเจ้าที่หกข้าจะช่วยเจ้าเอง จะช่วยเหรอ ให้รู้ว่าเจ้ามีคุณค่าพอที่จะต่อกรกับนายน้อยผู้นี้ได้หรือเปล่า ข้าคือบุตรแห่งเทพเจ้าที่สี่แห่งนิกายยู่หนเหมิน บุตรแห่งเทพเจ้าที่สี่ ก็พอมีคุณค่าให้นายน้อยผู้นี้เหยียบย่ำอยู่หรอกนะ
คิวของเจ้าแล้ว
บุตรศักดิ์สิทธิ์รุ่นนี้ครั้งแกร่งมาก เทพทั้งสองจากนิกายยู่หนเหมินเสียเปรียบเลยสิ้นเชิง นี่คือบุตรแห่งเทพเจ้าแห่งนิกายยู่หนเหมินเหรอ ถ้าไม่บอกข้าข้าคงคิดว่าเป็นพวกขยะเฝ้าประตูอะไรอย่างนั้นหรอกนะ น้อย ไอ้เวรนี่ เงาเลือดตัวที่สองกำลังจะกินเสร็จแล้ว คราวนี้หนอนวิญญาณกลืนเงาเลือดทั้งสองนี้ต้องใช้เวลาทั้งวันเลย พลังวิญญาณที่อยู่ในเงาเลือดทั้งสองนี้แข็งแกร่งกว่าเดิมเยอะเลย ในที่สุดหนอนวิญญาณของข้าก็มีการเปลี่ยนแปลงก้าวการเปลี่ยนแปลงของจิตวิญญาณ การเปลี่ยนแปลงที่สองเสร็จสมบูรณ์ ว่ากันว่าการกั้นวิญญาณเป็นเรื่องยากที่จะขึ้นไปบนฟ้า ทำไมข้าถึงรู้สึกว่ามันง่ายมาก ที่จะทำการเปลี่ยนแปลงครั้งที่สองได้ง่ายดายอย่างนี้ นายท่านปลดออกไปเลยแล้ว ถ้าช้ากว่านี้ข้าเกรงว่าพิธีใหญ่ตรงเย่จะจบลง ไปกันเถอะ ข้าจะพลาดพิธีใหญ่ตรงเย่ครั้งนี้ไม่ได้ ข้าต้องลงชื่อเข้าใช้ นายน้อยกิเลนมาอีกครั้ง หากว่าเจ้าไม่รักตัวเองนายน้อยผู้นี้ก็จัดการเจ้าเอง เทพกิเลนเหยียบย่ำ เปราะวางอย่าหาว่านายน้อยผู้นี้พูดเกินจริงเลยนะ บุตรแห่งเทพเจ้าแห่งนิกายยู่หนเหมินนั้นก็แค่พวกขยะทั้งนั้น
ข้าใช้โอกาสเจ้านอนบนพื้นได้ยอมรับความพ่ายแพ้ ข้าจะไม่ทำร้ายเจ้าอีกต่อไป
เทพธิดาฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์คนอย่างข้าน่ะข้าได้หยาบไม่ได้หรอกนะ แล้วก็ ตระกูลของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง พูดมา ข้าบอกไปแล้วว่ามีตัวข้านั้นคอยสนับสนุนเจ้าอยู่ไม่ใช่หรอกเหรอ ตระกูลของข้าถูกส่งไปยังขุมนรกชั้นที่18ของถ้ำนรกโดยเจ้าชายดิน ตอนนี้ตายหรือมีชีวิตอยู่ข้าก็ไม่รู้ เจ้าองค์ชายหลิน ไอ้ขยะนั่นช่างมั่นใจในตัวเองเหลือเกินนะการกระทำของเจ้าในครั้งนี้บุตรแห่งเทพเจ้าผู้นี้จะจำมันไว้ให้ลึกถึงกระดูกเลย เงาเลือดทั้งสองนั้นหากเป็นไปตามที่ข้าคาดไว้พวกมันทั้งสองจะต้องเกี่ยวข้องกับองค์ชายดินอย่างแน่นอน
จะสู้อีกเหรอ หยุดได้แล้วเจ้าก็รู้ว่าทำอะไรข้าไม่ได้เลยนี่นะ ลองไปคุยกับพื้นซะ
ในอดีตยู่หนเหวินมีแค่สินฝ่าเทียนที่ออกมา นิกายยู่หนเหมินในปัจจุบันสิ่งที่บุตรแห่งเทพเจ้าที่18เป็น ก็เป็นได้เพียงแค่ขยะเท่านั้น
มาที่นี่โดยไม่มีแม้แต่คู่ต่อสู้ที่ดี เจ้าทำให้ข้าผิดหวังอย่างมากเลยนะเจ้าพวกขยะทั้งหลาย
ดูเหมือนว่านิกายยู่หนเหมินจะไม่คู่ควร กับเผ่าโบราณอย่างพวกเราสินะ ตอนนี้พวกเจ้าคุกเข่าลงพวกเจ้ากลายเป็นผู้แพ้แล้ว ยอมจำนนต่อนายน้อยผู้นี้แล้วข้าจะปล่อยพวกเจ้าไป เทพแห่งยุคนี้ช่างน่าภาคภูมิใจแข็งแกร่งจริงๆ เจ้าชายในอนาคตเราทำได้เพียงแค่พึ่งพาเหล่าเทพโบราณพวกนี้เท่านั้นจะไปยั่วยุพวกเขา ท่านพ่อข้าเข้าใจแล้ว น่าเสียดายที่สินสูได้รับบาดเจ็บจากเงาเลือดและไม่สามารถมาได้ ไม่เช่นนั้นข้าคงเห็นพวกเขาถูกเหล่าเทพโบราณพวกนี้สังหารอย่างไร้ปราณี นายน้อยแห่งเผ่ากี้เลนเอ๋ย พวกเราเหล่าบุตรแห่งเทพเจ้าของยู่หนเหมินเป็นตัวแทนผู้นำของยู่หนเหมินมาภายนอกเคยใบหน้าของพวกเรา ให้เราคุกเข่าให้แก่พวกเจ้าเหรอ ฝันไปเถอะนะ คุกเข่าลง อะไรกัน คุกเข่าลงไปเดี๋ยวนี้ บัดซบเอ้ย อดทนไว้ เหล่าบุตรแห่งเทพเจ้าของย่วนเหมือนในรุ่นนี้ไม่สามารถแข่งขันกับเหล่าทวยเทพของเผ่าโบราณได้อย่างสมบูรณ์ถูกกระทืบอยู่ภายเดียวแบบนี้ตั้งไร้ความน่าสนใจจริงๆทำได้โดยไม่ได้คุกเข่า ในเวลานั้นสินฝ่าเทียนได้สังหารคนของเผ่าข้าเป็นจำนวนมาก คราวนี้ข้าจะตัดหัวพวกเจ้า สองบุตรแห่งเทพเจ้าของนิกายยู่หวนเหมิน ข้าจะทำแบบเดียวกับสินฝ่าเทียน กำจัดความเย่อหยิ่งทั้งหมดของนิกายยู่หวนเหมินของพวกเจ้าออกไป พวกเจ้ามีความสามารถนั้นเหรอ นั่น บุตรแห่งเทพเจ้า บุตรแห่งเทพเจ้าที่18บุตรแห่งเทพเจ้าที่18มาแล้ว สินสูเจ้าไม่เป็นใดได้อย่างไร เจ้าน่าจะเป็นบุตรแห่งเทพเจ้าที่18ใช่ไหม ข้าเอง เจ้าน่าจะแคร่งแกร่งก่อเจ้าสองตัวนั่นสมควรเป็นคู่ต่อสู้ของนายน้อยผู้นี้แล้วจริงๆ
บุตรแห่งเทพเจ้าที่18วันนี้ข้ามาเพื่อฆ่าเจ้าทิ้ง ยอมรับชะตากรรมของเจ้าเถอะนะ
พวกเจ้าสองตัวนั่นเหรอ ก็แค่เจ้านกกับเจ้าสี่ขาเนี่ยนะ แค่สัตว์เดรัจฉานกล้าโวยวาย ต่อหน้าบุตรแห่งเทพเจ้าผู้นี้ บุตรแห่งเทพเจ้าที่18ช่างกล้าจริงๆที่กล่าวว่าเทพธิดาฟินิกซ์ศักดิ์สิทธิ์เป็นนก และนายน้อยยูนิคอร์นนั้นเป็นสัตว์สี่ขาแบบนี้นี่เป็นการเหยียดหยามกันอย่างสมบูรณ์ สำหรับเหล่าเทพสองคนนั้น เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรเจ้ารู้สิ่งที่เจ้ากำลังพูดถึงหรือยังข้าต้องฆ่าเจ้าทิ้ง
บุตรแห่งเทพเจ้าที่18ข้าหวังว่าความแข็งแกร่งของเจ้านั้นจะคู่ควรกับสิ่งที่เจ้าพูดไปเมื่อตะกี้นี้นะ
ทั้งสองคน ข้ามีความแค้นกับบุตรแห่งเทพเจ้าที่18ในเหยาชี ข้าจัดการเอง บุตรแห่งเทพเจ้าที่18ได้เวลายุติความขับข้องใจของข้าแล้ว เราเหรอ ความแค้นคืออะไร เจ้าคว้าโอกาสของนักบุญของข้าคนนี้ไปในตำหนักเหยาซี โอกาสในตำหนักเหยาซีนั้นมันยุติธรรมกับทุกคนนะมันเป็นการแข่งขันไม่ใช่หรอกเหรอ ทักษะของเจ้าไม่ดีเจ้ากระจอกเจ้ามันแค่ขยะคนของเผ่าโบราณพูดแบบนี้กันเหรอช่างไร้ยางอายอะไรเช่นนี้ เจ้า หนอนวิญญาณ ไม่ดีแล้วมันเจ็บจริงๆลองไปคุยกับล่าเมืองม่วงซะ บุตรแห่งเทพเจ้าที่18เจ้าช่างน่ารังเกียจเจ้ารอบโจมตีบุตรศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้ได้อย่างไร เป็นเจ้า
นอนลงไปซะ
ขอรับ แม้ว่าจะเป็นการชนะโดยการลอบโจมตีแต่ก็ยังมีฝีมืออยู่บ้างนะ ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี นายน้อยของเผ่ากิเลนในบุตรแห่งเทพเจ้าที่18เมื่อทุกคนมาถึงที่นี่กันแล้วทำไมเราไม่เริ่มพิธีใหญ่กันก่อนล่ะท้ายที่สุดแล้ว ราชาอมตะนั้นก็คนที่พวกเรานับถือจะต้องมีการชักช้าในการถวายเครื่องบูชาแก่ราชาอมตะ ชื่อของราชาอมตะแห่งตงแย่ตงหวงขอแสดงความนับถือเผ่าพันธุ์เทพของข้าอยู่ไกลเช่นกันตั้งแต่สมัยโบราณมีการถวายเครื่องสังเวยทางนี้ แล้วข้าใช้ลูกแกะเหล่านี้เป็นของขวัญแล้วกัน หลังจากจบพิธีใหญ่ตรงแย่แล้วข้าจะกลับมาเก็บเจ้า จุดก่อน เจ้าคิดว่าข้าปล่อยเจ้าไปแล้วเหรอ เจ้ากำลังพูดกับข้าเหรอ ถ้าไม่พูดกับเจ้าแล้วจะให้ข้าพูดกับสัตว์สี่ขาตัวไหนกันเจ้าคิดว่าเจ้าจะไปต่อหน้าข้าผู้นี้ได้อย่างง่ายดายหรือไงกัน เจ้าลูกสัตว์สี่ขาแม้แต่เจ้าก็ไม่มีข้อยกเว้น ก็จบไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ